สวัสดีค่ะ รายการคุณศรีป้ายยาตอนคอสตูมเล่าเรื่องนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ ซอนซอจินนะคะ ภาคต่อของ The Penthouse ค่ะ วันนี้นะคะศรีจะมาชำแหละของตัวละครซอนซอจินนะคะ ว่ามีความเด็ดและเปรี้ยวขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยขอมาทำความแนะนำให้รู้จักกับตัวละครตัวนี้ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะตัวละครตัวนี้นะคะ นางเป็นสาววัยกลางคนนะคะ มีลูกแล้วหนึ่งนะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะ ยังเป็นเจ้าของมูลนิธิโรงเรียนซองอา ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนดนตรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในประเทศเกาหลี นอกจากนี้แล้วเนี่ยซอนซอจินยังมีความเก่งนะคะ นางยังเป็นนักร้องโอเปร่าระดับพรีมาดอนน่านะคะ ที่หาตัวจับยากมากในโลกใบนี้นะคะ และตัวละครตัวนี้เนี่ยยังมีความขี้อิจฉาริษยา มีไฟสุมในตัวเองเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ชอบเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนางเอกคิมซูริยอนตลอดเวลา คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องเหนือกว่า เขาอยากได้อะไรเนี่ยฉันก็ต้องอยากได้ด้วย แม้กระทั่งสามีของนางเอกเนี่ยฉันก็จะต้องเอามาเป็นผัวของฉัน เรามาดูกันค่ะว่า costume เนี่ยจะเล่าเรื่องตัวละครซอนซอจินเนี่ยยังไงนะคะอ่ะมาดูลุคแรกเลยลุคเปิดตัวนะคะ เริ่มต้นกับลุค comeback ของนาง ในชุดสีน้ำเงิน สวยมาก สีน้ำเงินน่ะมันคืออัญมณีคือไพลินนะคะ มันเหมาะมากเลย เหมาะกับผู้หญิงสูงศักดิ์เธอ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ไพลินนะคะ ก็ Hunter Gems ของเราก็มีขายค่ะ มาพร้อมกับ Large Dior Cargo Bag ใบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะคะใบนี้ยังมีความเป็น timeless yet elegant สูงด้วยนะคะ ก็คือมีความคลาสสิกแต่ดูหรูหราหมาเห่าอยู่นั่นเอง อะไหล่เนี่ยเป็นโลหะสีทองนะคะ แล้วก็มีสายรองบ่านะคะ อีกทั้งใบนี้เนี่ยยังสามารถถือเป็นคลัชได้ด้วยค่ะ มีความเท่ๆ เป็น calfskin นะคะ เป็น signature bag style ของ Dior แหละนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่า comeback ทั้งทีเนี่ยจะธรรมดาไม่ได้ ก็ให้ปังนะคะชุดนี้ ลุคต่อไปนะคะ เป็นลุคที่ซอนซอจินนะคะจะต้องไปเผชิญหน้ากับนางเอกแล้วนะคะ เธอนางโขกทั้งตัวนะคะ จากแบรนด์ Moschino นะคะ เป็นลายปริ้นขนนก ดูเบาสบายแต่แฝงไปด้วยนัยยะต่างๆ ของลายปริ้นนั่นแหละ เธอจ๋า ทางทีมเนี่ยใช้แบรนด์ Moschino กับตัวละครตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ โดยเล่นเรื่อง detail silhouette ต่างๆ ของโครงสร้างเสื้อผ้า ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สนนราคาชุดนี้นะคะ ทั้งชุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะคะ กระโปรงอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ รวมแล้วก็ประมาณแสนเดียวเองเธอ ต่อมาก็ต้องเป็นลุคที่เราคิดว่าเลิศอีกลุคหนึ่งนะคะ เป็นลุคที่นางเนี่ยเข้าไปอยู่ในศูนย์แสดงดนตรีที่นางสร้างขึ้นมาเองเนี่ยลุคนี้เป็นการที่ผู้คนก็ให้การต้อนรับมาด้วยชุดขาวดำทั้งชุด แต่ความเลิศก็คือกระเป๋า Fendi Iconic Large Baguette Bag นะคะ อันนี้จะปั๊มลาย monogram FF Motif ทั้งใบเลย กระเป๋าใบนี้มาพร้อมกับ lambskin นะคะ ฟาดไปด้วยราคา 110,000 บาทเท่านั้นเองจ้ะต่อมาเลยนะคะ เป็นชุดสีแดงแรงฤทธิ์พิษทั้งสวนแซบน้ำจิ้มสุกี้สูตรเผ็ดมากพริกกะเหรี่ยงตาสีราชินีก็ต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์แล้วค่ะ จัดเต็มมาด้วยแบรนด์ Fendi นะคะ silhouette ที่มีโครงสร้างเสริมให้นางดูมีความสง่างามบนเวทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยชุดเนี้ยเสริม Public Speaking ของนางมาก ๆ ค่ะ แล้ว Fendi ชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาเพียง 90,000 บาทเท่านั้น ราคาเบาๆ ฉากต่อไปเลยนะ ฉากนี้นะ ต้องบอกเลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่สีชอบอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้น่าซอนซอจินนางมาพร้อมกับ jacquard knitwear ค่ะของ Balmain ซึ่งโขกเป็นลาย monogram ลายปริ้นทั้งตัวเนี่ย มันเสริมนะด้วยความที่แบบตัวอักษรนะของ Balmain ที่โขกเข้าไปเนี่ย มันแสดงถึงความชัดเจนแล้วก็ความแข็งแรงมากเลยเนี่ย ชุดนี้นางก็แบบว่าต้องใส่อะใส่มาเพื่อพร้อมสู้รบกับพวกนางเมาทั้งหลายอะชุดนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 120,000 บาทนะคะ ไม่พอนางมาพร้อมกับกระเป๋าด้วย กระเป๋า Balmain Bebas ที่เข้ากันกับชุดของนางเป็นอย่างดีนะคะ เสริมความมั่นใจไปอีก ราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทค่ะ มาถึงอีกลุคหนึ่งนะคะ ที่สีจะไม่พูดไม่ได้เลย ลุคนี้ขอเป็นลุคสุดปังของซอนซอจินตัวละครตัวนี้นะคะนางมากับเดรส Dolce Gabbana มีความเซ็กซี่แล้วก็มีความดูแพงมาก แล้วแซ่บไปกว่านั้นนะ นางพาพร้อมกับกระเป๋า Miss Sicily Tote Bag สีแดงที่มีความเผ็ดร้อนฉ่าเลยนะคะ พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์เลยค่ะ และสำหรับเดรสตัวนี้นะคะอยู่ที่ 120,000 บาทนะคะ กระเป๋าอยู่ที่ 75,000 บาทค่ะเธอ รวมทั้งหมดก็ 220,000 แล้วเธอ แซ่บมากแม่ไฟลุกเผ็ดเปรี้ยวรสซอนซอจิน จบไปแล้วนะคะกับลุคของซอนซอจินนางร้ายสุดแซ่บนะคะ แต่เธอนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราพูดมาเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องราวมากๆกับหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วดูนะคะว่า costume เนี่ยมันจะเล่าเรื่องได้อย่างไรใน episode ต่อๆไปนะคะสำหรับ episode นี้สีและรายการคุณสีรีวิวตอน costume เล่าเรื่องต้องขอจบไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืม subscribe มานะคะ ใครอยากดูอะไรอีก ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย